มีอะไรให้ผมช่วยถือไหมครับ
ช่วยถือหัวใจให้ได้ไหมคะ
เชิญครับ พอแล้ว ไม่นอนไป อืม
อ้าว
อ๋อนอนเลย
เมื่อวานไปไหนมาหาตั้งนาน
หนูไม่กล้าเจอหน้าเขากับพี่ ไม่อยากให้เขาต้องลำบากใจ หนู
นอนอากาศเย็นใช่ไหมลูก อากาศเย็นเหรอคะ เออจืออันนี้ไข่เนี้ยทำไมอยู่บน นะอยู่สูงจังเลย บนหัวแม่นะเนี่ย พี่เสือ เสือคะ ฮะ บนหัวแม่เลยเนี่ย มันสวยเนี่ย ยังพอหลับแล้ว ตัวเล็กก็หลับแล้วอากาศเย็น อากาศเย็นมากเลยดึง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  อ่ะ เติมมาลูก พี่โบ พี่โบ เก็บถ้วยเลย